สวัสดีครับผม JAMESMER STUDIO วันนี้เราจะมาสุ่มตัวละครกันครับ คือตู้ใหม่ที่เพิ่งมานั่นเอง แล้ววันนี้เรามีอยู่ เก้า ใบ เพราะอะไรนะครับ เพราะเราสุ่มไปเมื่อคืนช่วง ห้าทุ่มถึง ห้าทุ่มครึ่งนะครับ ตัวเกมได้มีการบั๊กเกิดขึ้นมาในครึ่งชั่วโมงแรกนะครับทำให้มันไม่มี rate ออกนั่นเอง แล้วตัวเกมเขาได้มีการแก้ให้เรานะครับเขาได้ประกาศที่เพจแล้วไปดูได้ใต้ description เลยนะครับ ถ้าใครจะไปอ่านนะ ส่วนการชดเชยก็จะมีให้ ห้าร้อย ทั้งเซิร์ฟเลยนะครับนะเป็นเพชรให้เรา แล้วที่เหลือก็คือช่วงเวลา ห้าทุ่มถึง ห้าทุ่มครึ่ง เราจะได้ของชดเชยมาในจดหมายครับ ซึ่งผมรับไปเรียบร้อยแล้วตามนี้เลย แล้วคนที่ยังไม่ได้นะครับ ไม่ต้องตกใจไป มันอาจจะได้ช้านะครับ แล้วก็รอกันไปก่อน เข้าออกเกมใหม่หลาย ๆ รอบดู ผมก็ทำตามนั้นนะครับ ผมก็ได้ช้าเช่นกัน แต่เออ มันก็ให้มาแล้วครับ ส่วนการชดเชยครั้งนี้ทุกคนคิดยังไงกันบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาให้ผมอ่านกันได้นะครับ มาดูกันเลยดีกว่าว่าดีผมจะสุ่ม เก้า ใบนะ จะได้กี่ตัวนะครับ เก้า ใบ โดยเราจะใช้สูตรเดิมของที่เราสุ่มถังซานไปนะครับ เอาให้มันมือไปเลยพิวเพชร สามพัน กับนี่ เก้า ใบ โอ้โห หน้าแหกนะ แล้วตัวที่เก่งเนี่ยก็จะเป็นชื่ออ่าชื่อเสวียงเสวียงผมอ่านไม่ถูกนะ ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ปิปิตง แล้วก็ลุงตูดนะครับผมได้ตูดมาแน่ๆ วันนี้ผมได้ตูดมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ โอเคป่ะ เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะลั่นก่อนหนึ่งใบแบบงามๆก่อนนะ งามๆไป ปั๊บ ปั๊บ สามครั้งครับ สามครั้งเหมือนเดิม เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงก่อน นี่มาเลยใช้ LDPlayer ซะด้วย <laughs> กดโหลดใต้ description ได้นะครับป่ะ มา เอาใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่งใบก็เอาอะครับ หนึ่งใบก็เอาอะมาหรือเปล่า ไม่มีหรอกนะ บึบ โอเคเราเอาดวงไปแล้วครับ เออ ผมมีเทคนิคนิดหนึ่งนะ ก็คือการสุ่มทุกครั้งให้เราบวกตัวละครก่อน ทุกการสุ่มครั้งต่อไป เพราะว่าตัวละครน่ะถ้ามันเต็มปุ๊บน่ะมันจะได้ไม่ออกพวกนี้นะครับ พวก N พวกนี้มันจะไม่ออกละ ก็พยายามสุ่มให้มันออกให้หมดก่อน มันจะสุ่มง่ายขึ้นครับ อันนี้คือสูตรของหลาย ๆ เกมที่เขาทำกันนะครับ อ่ะ มาดูกันเลยครับผม ป้าบ นะ สามครั้งเหมือนเดิม เอาละครับทุกคน ไป จานแจ๊ะขึ้นมาเลย บุ๊บ โอ้โห นิ่ง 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 นิ่งครับ โอ้ เงียบ เงียบ เงียบมาก เงียบมาก เอ้ย โอ้ ฝึกฝน โอ้โห โลแรกมันก็เอาผมก่อนแล้ว จังหวะนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ เราใช้สูตรเดิมคือการไปอัพก่อน เออ มา มาสุ่มใหม่ โลแรกมันแบบ เนิบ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 ไปน้อง หนึ่ง เอ้า ลืม <laughs> ลืมอ่ะ สูตรของพี่จบเลย ไม่มาแน่ๆเลยครับ จังหวะนี้ โอ้ไม่มาเลยทุกคน โอ้เกินไปอ่ะเกินไปแล้วครับน้องๆซองโลก็ไม่มาเลย โอ้โห จบแล้ว จบแล้ว เอาอัพก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยโหได้ตัวครบแล้วครับ มาเดี๋ยวผมขอไปบวกสำคัญก่อนสำคัญก่อนปึ๊บ โอเคได้มา สามพัน เดี๋ยวนะมันบั๊กหรือไงวะเนี่ยมันบั๊กหรือไงเนี่ยตัวไม่ออกเลยอะ่ะผมขอไปดูก่อนว่าตู้มันจะไม่บั๊กใช่ไหม <laughs> ขอดูก่อนปึ๊บ โอเคมีตัวเหมือนเดิมนะมาลุย นะครับโลที่สามแล้วครับโลที่สามจัดมาหนึ่ง สอง แล้วก็สามครับ ไป ออกมาออกมาจานแจ๊แบบต่อเนื่องมาไหมโอ้โหไม่ออกเลยเหรอ ผมว่านะช่วงนี้แบบ มันจะเกลือไปแล้วอ่าตูกูโปะมาครับอืม กุยเหมยว่ะได้สองตัว โอ้โหแล้วเป็นตัวไม่ใช่หน้าตู้ซะด้วยหลังตู้ครับ <laughs> มาเอามาเอาใหม่นะครับบวกก่อนบวกหนึ่งดาวแล้วครับทุกคนบวกสายใยก่อน สวย มา โลที่สามต้องออกไอ้โลที่สี่แล้วครับปึ๊บ หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งเอาสี่แล้วกันสี่ครั้งแล้วไปเลยไปเลย ชื่อมันไม่เด้งก่อนแล้วเนาะเมื่อก่อนจะเด้งก่อนครับปั๊บเข้ามาหนึ่งโป๊ะเข้ามาปั๊บยังยังนิ่งอยู่มาว่ะโอ้โหในที่สุดเฮ้ยต่อเนื่องด้วยว่ะต่อเนื่องตืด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 โอ้โหได้สองตัวครับทุกคนดวงอย่างเอาดวงอย่างเอาครับมาละตัวใหม่เราก็ได้ปลดค่าสัมพันธ์ได้เท่าไหร่วะโบ๊ะเข้าไปครับอือหือสามพันหก แล้วสายใยล่ะกดดิบัฟเข้าไปครับตรงเป้าสิบโหสิบเก้าแล้วก็เก้าครับสิบเก้านี่เยอะมากนะสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตกใจอะไรวะ <laughs> มาเอาใหม่ต่อครับต่อเนื่องต่อเนื่องประมาณสี่ครั้งเราเมื่อกี้เราสุ่มห้าใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ ห้า มา มาเลย อยู่กับพี่บึ๊บ นิ่งยังนิ่งนิ่งอยู่ยัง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 โอ้โหเอาเอาดิเอาเด สามโลสี่โลเกลือครับผมไม่เป็นไรได้สองตัวเมื่อกี้ก็พอรับได้ฮะอ่ะบวกก่อนบวกก่อนมาต่อครับมาต่อ เราต้องลีลาด้วยครับลีลาลีลาลีลามาหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งไปแล้วก็ ลั่น มาเลย ให้พี่ได้เห็นหน่อยโบโอ้โหเป็นไงตัวแรกก็สุดแล้วครับน้องๆดูกูโปมาหนึ่งตัวสองตัวไป โชคดีต่อเนื่องว่ะโชคดีต่อเนื่องเอาว่ะโอ้โหดูกูโปแล้วก็ปีปีตงอะครับน้องๆปีปีตงปีปีตงโอ้โห ผมเนี่ย นะ ดวงมันให้อ่ะครับดวงมันให้อ่ะสูตรพี่เนี่ยมันได้ตั๋วจริงๆนะได้ตั๋วอะไรวะโอ้โหดูดิทะลวงสี่โจมตีเลือดโอ้โอ้โหต้านทานสิบเอ็ดคริสี่บ้าไปแล้วจะโกงไปแล้วค่าสัมพันธ์เอาละครับต่อเนื่องแบบไม่ต้องหยุดไปเลยเอาลืมลืมสูตรลืมสูตรไม่เป็นไรครับ ลืมสูตรไม่เป็นไร ช่างมันมาดิมาดิมาโอ้โหพอไม่เอาสูตรปุ๊บ โอ้โหพอไม่กดสูตรแล้วแบบมันไม่ได้ เออเหลือสองแล้วเหลือสองแล้วเอาไม่ต่อไม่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 ต่อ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 มาหนึ่งสองสามไอเดี๋ยวเดี๋ยวเรากดอย่างนี้ก่อนโอเคเปิดสัมพันธ์แล้วก็จัดหนึ่ง สองสามสี่ครั้งแล้วก็ ระเบิดไป มาตอนนี้ไม่มีคนสุ่มเลยมีแต่แจ๊ะสุ่มคนเดียวว่ะโหลดเลทมันมาที่เราแน่นอนครับจังหวะนี้มาดิก็มาดิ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 มากับเกลือครับโห เกลือจ้าด ไม่หนาเฮ้ยเราจะไม่ยอมครับโอ้โหไอ้ไอ้นี่จะตันแล้วไอ้นี่จะตันแล้วเราจะไม่ได้ตัวดีแล้วครับอ่ะมาเอาใหม่โลสุดท้ายเดี๋ยวขอเข้าออกก่อนขอเข้าออกมา มา หนึ่ง สอง สามและก็สี่ขอปากกระเป้าอีกตัวไป ปากกระเป้าอีกตัวไป มา ซึบอืมนิ่งยังนิ่งนิ่งอยู่ โอ้โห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 เกินไปไอ้น้องบ่าวแต่เรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับทุกคนเรายังมีสิ่งที่ซ่อนไว้ในใจครับคือที่นี่เลยครับ นี่ผมเก็บไว้ไม่นาน <laughs> ยังเหลือยังเหลือนะไอ้หนูโอ้แต่ก็ถามว่าเกลือไหมก็นะ เยอะอยู่อะเยอะอยู่อะไม่ออกอะเอาใหม่รับก่อน รับก่อนมา โลสุดท้ายของพี่แล้วนะครับโลสุดท้ายของพี่แล้วต้องมาละ มาแล้วหน้าตู้อะ หน้าตู้นะ เอาละครับ หนึ่งสองสาม ไป ออกออกออกต่อเนื่อง โบะไม่ออกนิ่ง ยังนิ่งอยู่โอ้โหโอ้โห ไปว่ะไปว่ะไปกระจายเลยครับ แตกแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าได้ตัวดีอยู่โหดูดิ เอส อาร์ เต็มเลยครับ โอ้โหผลประกอบการเราสุ่มประมาณสิบใบครับทุกคน ถือว่าได้อยู่แต่ไม่เท่าไหร่ <laughs> ไม่คุ้มเดี๋ยวขาดอีกหกสิบห้าใบไว้หลังๆละกันนะครับวันหลังละกันอ่ะผลประกอบการของเรา ได้ไปกี่ตัวเนี่ย นี่ครับได้ตัวเดียวเองนะโหดาวเดียวเสียจุยนะ ในดาวเดียวปุกโปสามดาว เอาเรื่อง มันชื่อตุกุโปเหรอวะ ไม่ใช่ป๋อเหรอ แล้วเราได้ตัวหนึ่งคือปีปีตงว่ะหนึ่งดาวครับ ไม่ใช่ดาวด้วย ดาวไม่มีดาว โอเคเราก็ได้กุยเหมยมาอีกหนึ่งอันนะครับ เป็นหนึ่งดาวเลย สรุปแล้วผมได้ตัวมาปลดล็อกเนี่ยเสินชินชื่อเสียนะครับ แล้วก็ปีปีตงตุกุโป ลุงตูดของมาแล้วครับ ลุงตูดผมมา เอาละนะ ก็รับได้อยู่นะ ถือว่าอ่ะอย่างน้อยเราก็ได้ตัวมาครับ แล้วก็เราได้กิจกรรมด้วยนี่ไง รับได้แล้ว ต้องมีปีปีตงเนาะเราถึงจะรับไอ้ตรงนี้ได้ วันที่เจ็ดได้สุ่มอีกครั้งหนึ่งเท่ากับเราสุ่มไปสิบเอ็ดใบเลยนะเนี่ย แสดงว่าคืนเราสุ่มเยอะเลยนะเนี่ย เพิ่งรู้นะว่าเมื่อคืนสุ่มไปเก้าใบเลยอะ <laughs> เก้าสิบใบเลยนะ เยอะจัด โอเค ถือว่าผ่านเลย โอเค ก็จะประมาณนี้ละกันนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวให้ดูสำหรับปิปิตงนะครับ แล้วก็ตัวอ้วนพิษเจ้าลุงตูดนะ สามตัวนี้เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยครับว่าเป็นอย่างไรกับการใช้งาน แต่บอกคร่าวๆไปก่อนครับ ถ้าจะใช้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าอ้วนพิษกับปู่พิษนะครับ ใช้สองตัวนี้คู่กัน ปิปิตงใช้ไหม อันนี้แล้วแต่ครับ แต่ใช้กับจูชิงจะดีกว่า เพราะว่าไปตัดเจ้าตัวซับเขาอะเช่นเอาซื้อขาตัวที่มันล้าง buff ได้อะไปตัดเขา มันจะได้ติดพิษรัวๆครับ อันนี้ข้อมูลอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ดีมาก ส่วนการ combo เขาจะเป็นยังไงไปดูคลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย และอย่าลืมครับผมกดโหลด LDPlayer มาเล่นกันด้วยนะครับ จะได้รื่นๆ เอฟ พี เอส สูงๆ อ่ะผมขอไปก่อนละกันครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย